พ่อพี่น้องออมสินน่ะอยู่ดันดีสกอตแลนด์นะ มาได้สามปีก็จะเข้าปีที่สี่แล้วเนาะ มาเบิ่งพวกเจ้าก็ฮู้ว่าข้อยน่ะ ตื่นตั้งแต่ตีสามห้าสิบแม่นบ่ไปเฮ็ดงาน บางมื้อก็เลิกงานมาสิบเอ็ดโมงก็เข้าสวน บางมื้อก็เลิกงานประมาณบ่ายสองครึ่งก็มาสวนใช้ชีวิตส่วนมากก็อยู่แต่ในสวนเนาะจ้ะก็อยู่แต่ในสวนของเจ้าของนี่พ่อพี่น้องบ่ได้ไปยุ่งไปเกี่ยวอิหยังกับไผเลย ถามว่าคบคนหลายบ่ออมสินก็บ่ได้คบคนหลายนะคะพ่อพี่น้อง อันนี้ขนาดคบบ่หลายเดะนี่ เขาก็ยังมาหมางใจกับเราก็ยังงงเลยว่าเราไปเฮ็ดอิหยังให้เขาได้หมางใจขนาดนี้ ในคอมเมนต์นะคะก็มีเพิ่นถามว่า เอ้าแล้วไอ้คนประเทศเขามีแบบนี้อยู่ติพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยบ่ว่าแต่ประเทศใดบ่ว่าแต่ประเทศไทย สกอตแลนด์ ทั่วยุโรปมันมีคนแบบนี้กันหมดพ่อแม่พี่น้องมีทุกที่ ถึงว่าจะเป็นประเทศที่เจริญแล้วก็ตาม มันมีพ่อแม่พี่น้อง มีหมดเลยนะคะ ถามว่าออมสินบ่แจ้งความติ ออมสินอยากจะแจ้งความอยู่เดะพ่อพี่น้อง อยากจะแจ้งความแรงแต่ว่าตาหมูเพิ่นบอกว่าแจ้งความไปอะตำรวจเขาก็เฮ็ดหยังบ่ได้ก็แค่รับเรื่องซื่อๆก็เฮ็ดหยังบ่ได้ ออมสินก็เลยโอ๊ยบ่รู้จักสิว่าจั่งใดเนาะใจอยากไปแจ้งอยู่พ่อพี่น้อง แต่ตาหมูว่าบ่ต้องดอก เพราะว่าเพิ่นก็รู้เนาะว่าตำรวจอยู่นี่เป็นแบบใดพ่อพี่น้อง นางก็เลยบ่ไปแจ้ง ทีนี้ก็เลยสิมาตกลงว่าสิมาแก้ไขปัญหากันแบบใดเนาะ ออมสินก็เลยว่าสิหาซื้อกล้องค่ะ ทุกคนค่ะ กล้องวงจรปิดน่ะมาติดไว้เลย เพราะคิดว่าเขาน่ะคงจะบ่ได้หยุดอยู่แค่ส่ำนี้แน่นอน จริง ๆ ทุกคนเพราะว่าถ้ากล้าเฮ็ดขนาดนี้น่ะ มันคงจะมาอีกรอบหนึ่งอะพ่อพี่น้อง ออมสินก็เลยว่าสิติดกล้องวงจรปิดไว้ เพราะว่าเราสิได้รู้ว่าคนเฮ็ดน่ะเป็นไผเราก็สิได้ระวังตัวมากขึ้นพ่อแม่พี่น้อง อยู่นี่นะคะ ทุกคนค่ะบ่แม่นแบบว่าทุกอย่างมันจะช่วย support เราช่วย save เราให้มันมีชีวิตที่ดีขึ้นได้มันมันก็บ่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปเด้อพ่อพี่น้องเราก็ต้องระวังตัวขนาดระวังตัวแล้วบ่ไปยุ่งไปเกี่ยวกับไผแล้วเด้พ่อพี่น้องก็ยังมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ถ้าถามว่าเคยมีเรื่องกับไผบ่มันเคยมีนะคะ ทุกคนคะที่เขากล่าวหาออมสินว่าออมสินกับตาหมูน่ะไปขโมยของของเขา มันมีอยู่คนหนึ่งอันนี้อันนี้คือบอกให้ฟังนะ มันมีอยู่คนหนึ่งแล้วที่นี่ไอ้ออมสินกับตาหมูน่ะสิไปลักอิหยังเขาพ่อพี่น้องเว้าบาปอีหลีเดะพวกเขาน่ะบ่ได้ไปอิหยังยุ่งเกี่ยวอิหยังกับไผเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ว่าพวกออมสินน่ะไปขโมยของของเขา หลังจากนั้นมาก็บ่เคยมองหน้ากันติดเลยนะคะ แล้วทีนี้น่ะตาหมูอะนางก็ไปเอารถเข็นของลูกสาวนางน่ะมาใช้เนาะไปเข็นขี้ม้าแหน่นะคะ ทุกคนค่ะเข็นดินเข้ามาแหน่เนาะจ้ะนางเห็นนะคะ ทุกคนค่ะว่าออมสินกับตาหมูน่ะใช้รถเข็น แล้วมันมีมันมีช่วงหนึ่งน่ะที่รถเข็นเพื่อนข้างสวนของนางหาย นางฟ้าวแล่นเลยแล่นลงมาเลยพ่อพี่น้อง แล้วก็ถามว่าเนี่ยรถเข็นของเธอเหรออะไรประมาณเนี่ยคิดว่าพวกเจ้าเขาถามขนาดนี้นะหมู่เจ้าคิดว่าเขาคิดว่าหมดข่อยจะไปขโมยรถเข็นเพื่อน เพื่อนสวนของเขามา ตาหมูก็เลยมองนางตาขวางเลยบอกว่าเนี่ยมันรถเข็นลูกสาวฉันฉันลูกไอ้ฉันไอ้ยืมลูกสาวฉันมาใช้ว่าจั่งซี้เนาะ จากนั้นมานางก็บ่อันนี้เลยพ่อพี่น้องก้มหน้าก้มตาเลยแบบบ่คุยกันอีกเลยน่ะ คือมันน่าเกลียดอีหลี คือมันผ่านมาประมาณได้ปีกว่าแล้วนะ ปีกว่าเรื่องมื้อนี้เกิดขึ้นจากนั้นมาก็บ่เคยคุยกัน คุยกันก็คือแค่ทักทายกันธรรมดา แต่บ่เคยคุยแบบเฮฮาเหมือนแต่ก่อนนะทุกคนค่ะ มันสิคุยได้จั่งใดเนาะพ่อพี่น้องเล่นซะจับผิดจ้องจับผิดเฮาขนาดนั้นเนาะค่ะ คิดว่าเฮาไปขโมยของเขาเนาะค่ะบ่แม่นมีแต่ออมสินเด้อค่ะ ที่ถูกทุบกระจกแบบนี้นะคะ มันมีผู้หนึ่งนะคะที่ถูกทุบกระจกคือกันค่ะ เป็นคนพื้นที่นี่แหละค่ะพ่อพี่น้อง พอมื้อนึงน่ะนางน่ะเดินมากับลูกสาวนางสองคนเนาะค่ะ แล้วก็พร้อมกับหมาตัวน้อยๆอยู่ตัวนึงก็จูงมานะคะ ทุกคนจูงสายจูงมา บัดที่นี่น่ะนางก็ไปพ้อนะคะ คนนี่แหละที่เป็นประเด็นกันนะ นางบอกว่าเธอน่ะมีสุนัขตัวใหญ่ทำไมเธอคือบ่ใส่สายจูง เพิ่นก็ว่าจั่งซี้เด้พ่อพี่น้อง เธอคือบ่ใส่สายจูง เพราะว่าเห็นบ่เด็กน้อยมันเดินผ่านไปผ่านมา มันก็เป็นตาย้านเด้ ถึงหมาจะ friendly ขนาดใดก็ต่าง แต่ว่าในกฎนะ ในกฎในระเบียบในสวนเนี่ยเขาให้เธอน่ะจูงสุนัขนะ ด้วยการใส่เชือก เพราะมันจะได้ protect คนที่อยู่ในสวนนำนะคะ นี่แหละที่นางทักไปสองอาทิตย์ที่แล้วนะ มาทุกคนสรุปแล้วของข่อยกับของนางนี่แหละถูกทุบกระจกหมู่เจ้าคิดว่าเป็นไผ อันนี้คือให้หมู่เจ้าเดานะ อันนี้เฮาบ่ได้กล่าวหานะทุกคนแค่เฮาเดาซื่อๆเนาะพ่อพี่น้อง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะเฮาบ่เคยมีปัญหากับไผเลย มีแต่คนมาจ้องที่จะมีปัญหากับเฮาตลอด อยู่แต่เฮาแท้ๆบ่เคยยุ่งบ่เคยเกี่ยวกับไผ มาเฮ็ดแบบนี้คือแบบประมาณแบบว่า กวนมากๆบ่ได้ขโมยของนะคะ ทุกคนแค่มาทุบและมาทำลายซื่อๆออมสินน่ะเว้าอีหลีอะฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้ทุกคนได้รับรู้เลยว่า ประเทศเจริญแล้วก็มีแบบนี้ ให้รู้จริงๆเลยว่า มันบ่มีอิหยังที่ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะหมู่เพิ่นก็มาเบิ่งนะคะ แล้วก็มาซอยติดกระจกกับตาหมูนะคะพ่อพี่น้อง คลิปนี้นะคะ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ ค้าศูนย์นะคะพ่อพี่น้องเอ้ย